ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีประชาชนบางส่วนที่เข้าไปทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี ขณะที่พระราชวิสุทธิประชานาถหรือว่าหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุวันนี้งดกิจนิมนต์ค่ะจากเดิมที่มีกิจนิมนต์สามงานในกรุงเทพและปริมณฑล ภายในวัดคนค่อนข้างบางตามีเพียงสื่อมวลชนที่มาติดตามสถานการณ์ นายบรรเจตเทศพำนักหรือว่าเลขาปูแจ้งกับสื่อมวลชนว่าช่วงบ่ายนี้หลวงพ่ออลงกตจะนำสื่อมวลชนไปลงพื้นที่ สองพัน ไร่ที่บ้านดงดินแดงอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นสถานที่ตั้งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม และชุมชนดูแลผู้ป่วยเอดส์ เมื่อวานนี้หลวงพ่ออลงกตพร้อมด้วยพระครูสุวัฒน์กิติสารเจ้าคณะตำบลเขาสามยอดนายสมพรโสมะเค็งไวยาวัจกรนายบรรเจตรวมทั้งคณะกรรมการวัดพระบาทน้ำพุและคณะกรรมการมูลนิธิของวัดพระบาทน้ำพุรวมกว่า ยี่สิบ คนได้ประชุมหารือประเด็นข้อสงสัยของประชาชน จากการสังเกตพบว่าการประชุมเป็นไปอย่างเคร่งเครียดและไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปร่วมฟังการประชุมแต่อย่างใดหลังการประชุมเสร็จสิ้นหลวงพ่ออลงกตก็เดินขึ้นรถกอล์ฟกลับโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ในประเด็นการถือครองที่ดินวัดโดยใช้ชื่อผู้อื่น คณะกรรมการมีมติร่วมกันและได้ประสานกับทีมกฎหมายเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับวัดในการชี้แจงประเด็นต่างๆที่สังคมสงสัยซึ่งวันนี้ก็ต้องติดตามการชี้แจงโดยเฉพาะประเด็นที่ดิน สองพัน ไร่ค่ะ